เมืองนี้เนี่ยนะคะชื่อว่าเมืองโบราณจันเสนซึ่งเป็นเมืองโบราณในสมัยทวารวดีค่ะก็คือถ้าพูดถึงทวารวดีเนี่ยมันก็จะประมาณพันกว่าปีพันห้าพันหกแต่ว่าที่เนี่ยก็คือเอ่อมันจะมีมีร่องรอยเหมือนกับการอยู่อาศัยเนี่ยมาก่อนหน้านี้ก็คือมีพัฒนาการมาตั้งแต่ยุคโลหะตอนปลายในสมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วก็มาเจริญรุ่งเรืองสูงสุดเนี่ยค่ะในสมัยทวารวดีที่นี่ก็จะปรากฏลักษณะเมืองค่อนข้างเด่นชัด ค้นพบเมืองเลยเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยเก้า แล้วก็มีการขุดค้นในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เสร็จแล้วพอเกิดพิพิธภัณฑ์ปุ๊บเนี่ยหลวงพ่อก็เลยหลวงพ่อเจริญก็เลยมีดำริว่าอยากมีแหล่งเรียนรู้อะไรที่มันมากกว่าตัวพิพิธภัณฑ์นะคะก็เลยเกิดเป็นกลุ่มสตรีทอผ้าขึ้นมาเพราะว่าจริงๆตรงกลุ่มทอผ้าเนี่ยก็คือมันเป็นภูมิปัญญาของคนที่นี่อยู่แล้ว ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชแล้วก็พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อโอดตรงศูนย์เนี้ยมันจะมีวัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยสองอย่างด้วยกันก็คือเก็บรวบรวมมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชุมชนจัดแสดงนิทรรศการหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับราชวงศ์จักรีแล้วก็เลยตรงนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดอีกส่วนหนึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อโอดขึ้นมาด้วยก็เลยเป็นสองส่วนที่อยู่ในอาคารเดียวกัน
ไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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 